สวัสดีครับ วันนี้ผมนายวิสรุตจาก FM Family นะครับ วันนี้เราจะมาทำกันในหัวข้อของแสดงสินค้าว่ารีวิวแล้วหรือยังนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ เข้ามาที่หน้าจอของตัวโปรแกรมหลักนะครับ เข้ามาได้เสร็จแล้วปุ๊บก็มาที่ทะเบียนสินค้าคงเหลือนะครับ แสดงข้อมูล ข้อมูลก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ เห็นเนาะเนี่ย แต่ผมจะมาเน้นให้ฟังครับว่ามันมีประโยชน์ยังไงในการรีวิวนะครับหนึ่งเลยคือการรีวิวเนี่ย มาดูกัน การรีวิวเนี่ยมันสำคัญยังไงใช่ไหมฮะ ผมให้ดูรูปหนึ่งรูป รูปนี้น่าจะแทนคำบอกได้ทุกอย่างนะครับ ลูกค้า Copy link มาปั๊บวางเสร็จแล้วถามว่าลิงตัวนี้มีขายไหมเป็นไงครับ แค่การรีวิวหนึ่งครั้งลงไปใน YouTube คุณก็สามารถที่จะทำการขายมันได้จาก YouTube แล้วนะครับ ดีไหมครับ ดีตบมือเอาใช่ นี่คือ ตัว ข้อดีของการรีวิว และเราก็เช็คครับ เช็คว่าสินค้าตัวที่เราลงไปเนี่ย มันมีการรีวิวไปแล้วหรือยังครับ ผมจะพยายามใส่รีวิวไปแทบจะทุกตัวนะครับ ตัวไหนที่ยังไม่รีวิวผมก็จะคาไว้ครับ เดี๋ยวไว้รอการรีวิวผมก็จะใส่เข้าไป ทุกสินค้าของร้านผมครับ ผมจะพยายามรีวิวให้หมด พยายามคิดคอนเทนต์ออกมาว่าสินค้าตัวนี้ มันจะทำคอนเทนต์อะไรออกมา ให้ ลูกค้าได้ดูได้บ้างนะครับ วิธีการใช้งานต่างๆ วิธีการค้นหานะครับ ถ้าสมมติว่าตัว สินค้าตัวนี้เราจะเพิ่มข้อมูลเข้าไป ก็สมมุติอย่างตัวนี้นะครับ ตัว 16F 2.8 ตัวนี้ เราก็ดับเบิลคลิกตรงนี้เลย Copy นะครับ แล้วก็ไปที่ตรงทะเบียนสินค้าครับ ค้นหาขึ้นมานะครับ เลือกขึ้นมาปุ๊บ ช่องของรีวิวจะอยู่ตรงนี้ครับ เป็นช่อง YouTube เราก็ใส่เข้าไป พอใส่เข้าไปปุ๊บ ข้อมูลมันก็จะอัปเดตให้นะครับ แต่ตรงเนี้ย เน้นย้ำครับ เรื่องของการทำรีวิวสำคัญมากนะครับ ฝากไว้สำหรับใครที่ใช้งานโปรแกรมของผมก็ ลองไปดูนะครับ แล้วผมคิดว่าตัวนี้มันสำคัญมากๆเลยตรงที่ว่าถ้าสมมติว่าสินค้าตัวนี้รีวิวแล้วปุ๊บ อย่างเช่น ผมมาให้ดูช่องผมนะครับ ถ้าเราทำแล้วอย่างน้อยๆ เราก็สามารถผูกมันได้ครับว่า ตัวรีวิวที่เราทำไปเนี่ย ติดต่ออะไร ติดต่อที่ไหนสั่งซื้อยังไง อย่างเช่นตัวนี้ นะครับ เห็นไหมครับ เราก็ได้สอบถามได้นะครับ FM Camera แล้วก็สั่งซื้อที่ได้นะครับ ตรงนี้ และถ้าสมมติว่าใครที่ทำเว็บด้วยครับ ก็ดีเข้าไปใหญ่เลย อย่างผมเนี่ยเป็น ODsoft นะ แล้วก็ทำเว็บไปด้วยนะครับ ก็ลงลิงก์แปะวางเพิ่ม SEO เพิ่มการมองเห็น เพิ่มช่องการทางการตลาด รีวิวไปนะครับ แล้วก็มาบันทึกลงไปในโปรแกรม แล้วก็เช็คดูครับว่าสินค้าตัวไหนที่ยังไม่รีวิว ก็ลองรีวิว แล้วก็ลง YouTube กันนะครับ เพื่อที่จะยอดขายเพิ่มมากขึ้นนะครับ รายได้มากขึ้นก็แฮปปี้กันทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับ